絆が壁を砕き、世界が変わる瞬間、僕を見て手を離さないで。
อ่ะแอมโอโรครับกราบสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับยินดีก็สวัสดีไกจีโกทีวีด้วยนะครับแล้วก็กราบสวัสดีโคจิดา Sword Art Online ทุกคนด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่เกมที่ชื่อว่า SwordArtOnlineVariantShowdown วันเองนะครับผมเนาะก็สำหรับ part นี้นะครับก็เข้าสู่ part ที่ สิบสาม แล้วนะครับผมอ่าแน่นอนสำหรับ part ที่แล้วนะครับผมทางเราก็ได้ทำการเปิดตู้ที่มีชื่อว่า New Year Step Up Sale Part สองนั่นเองนะครับหรือว่าตู้ Ability Part ที่สองนั่นเองนะครับผมเนาะก็ตามที่ท่านผู้ชมได้เห็นคือผมเปิดได้ ซิลิก้าเว้ยท่านผู้ชมและที่สำคัญผมเปิดได้ป้ายที่มีชื่อว่า Variant Showdown ด้วยต้องบอกเลยนะครับว่าเฮ้ยดวงผมมาตู้กับ Ability ปีใหม่จริงๆว่ะเพราะว่าถ้าเกิดใครที่ดูเอาตู้ Ability Part หนึ่ง Ability Part หนึ่งตอนที่ผมเปิดการันตีเฮ้ยผมออก ยู จี โอ แล้วก็ Ability ของ ยู จี โอ เอ้ยคิริโตะดิใช่ไหมนะครับซึ่งประเด็นคือมันมันรู้ใจอะได้ตัวละครแถมการ์ดคิริโตะไปใบหนึ่งเลยมานี้ นะครับผมเนาะเรียกว่าเป็นอะไรที่ น่าตกใจมากนะครับแต่เสียดายที่ออกตัวละครซ้ำนะครับและแล้วก็อยากจะบอกว่าไอตอนที่ผมได้ป้ายคำว่า Variant Showdown เนี่ยอยากจะบอกว่าน่าจะเป็นครั้งที่สองที่ผมเคยได้เพราะว่าครั้งแรกถ้าจำไม่ผิดจะได้ช่วงตู้ของ ยีโจเกาลิสที่เป็นกาชา part สองท่านผู้ชมจำได้ใช่ไหมอ่ะตู้นั่นแหละก็คือผมถ้าผมจำไม่ผิดผมเปิดประมาณสี่รอบมันก็ได้ตัวละครซิลิก้าแล้วก็ ability ยีโจนะครับต้องบอกเลยนะครับว่า ไอ้ตู้นั้นน่ะน่าจะเจ็บหนักสุดเพราะว่าเปิดประมาณสี่รอบนะครับแต่ก็ยังดีที่อ่ะ ออก ability ยีโจแต่ตัวละครไม่มาเรียกว่ากว่าจะมาก็โอ้โห รอปีใหม่เลยนะครับแต่ก็อ่ะยังดีที่มาไว นะครับผมเนาะอ่ะโอเค แน่นอนนะครับก็ขอขอต้อนรับ เข้าสู่เกม Variant Showdown part ที่สิบสามแล้วนะครับผมเนาะอ๋อแน่นอนสำหรับสิ่งที่ผมจะมาทำวันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าผมมาเคยสัญญาแล้วว่าโอเคผมอาจจะเปิดแค่ สองรอบพอแต่คิดไปคิดมาขอแถมสักหนึ่งรอบละกันเหตุผลง่ายๆคือด้วยความที่ว่า มันเป็นตัวละคร Limited Edition ซึ่งสำหรับตู้ที่เราจะมาเปิดวันนี้ผมมีชื่อว่า Happy New Year samurai Step-Up มันเองนะครับท่านผู้ชมอ๋อ ซึ่งแน่นอนนะครับผมใครที่เคยดูคลิปที่สิบเอ็ดนะครับท่านผู้ชมจะสงสัยนะครับว่าอ้าวแล้วทำไมพี่ต้องเปิดเพิ่มอ่ะพี่เคยบอกว่าผมอ่ะเคยผมบอกบอกบอกว่าโอเคจะเปิดแค่ประมาณ อ่าอ่าประมาณสองรอบใช่ไหมซึ่งใช่ครับผมเคยบอกว่าเปิดสองรอบไปแต่ด้วยความที่ว่า ชุดมันค่อนข้างสวยและเท่และที่สำคัญมันคือตัวละคร Limited Edition ซึ่งประเด็นคือตอนนี้ผมแบบ ด้วยความที่ว่าตอนนี้ตู้ใหม่ยังไม่มานะแต่ผมเชื่อว่าตู้ต่อไปอาจจะเป็นยีโจกับอลิสอัศวินก็ได้ไม่ใช่อัศวินดิอ่าตู้ซามูไรนะครับผมเนาะแน่นอนเหตุผลเดี๋ยวผมจะผมจะมาเปิดขึ้นด้วยความที่ว่า มันมันมันเป็นตู้ limited อะแล้วเลยแบบโอเค อยากเปิดซึ่งอันนี้อันนี้ผมขอพูดจริงนะ นี่คือครั้งสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับไม่ได้คือปล่อยแล้วนะครับคืออ่ะผมผมขอพูดสาบานด้วยสมมติว่าครั้งนี้คือครั้งสุดท้ายจริงๆนะครับผมขอพูดเลยถ้าเกิดไม่ได้ ก็ช่างแม่งแล้วนะครับเพราะว่าเห็นหลายๆคนเปิดได้แบบกันง่ายมากบางคนเปิดซิงเกิลด้วยตั๋วฟรีอ่ะ ได้เลยซึ่งแบบเฮ้ยดวงมึงมึงทำด้วยอะไรวะคือตัดท่าที่ผมดีคือกว่าจะได้แบบโอ้โห ไอ้เชี่ยอ่ะเอาไว้ว่าเดี๋ยวเราจะไปดูในตู้นึงก่อนเลยละกันนะครับผมเนาะ โอเคแล้วก็ก่อนที่เราจะไปเปิดกาชา สลับตู้ซามูไรกันนะครับก็เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวทางผมจะมีอะไรอัปเดตหน่อยละกันก็คือข่าวแรกคือตอนนี้ มีตู้ Fire มาขายท่านผู้ชมก็คือตู้ rate up ธาตุไฟท่านผู้ชมอ่าแน่นอนใครที่ต้องการ ตัวละครอลิสกับ Ability คิริโตะก็สามารถเปิดได้เลยนะครับผมเนาะก็สำหรับตู้นี้นะครับก็จะไปในวันที่อ่าสิบเก้าใช่ไหมสิบเก้า มกราคมนะครับเวลาตีสองไม่ก็ตีหนึ่งห้าเก้านั่นเองนะครับผมเนาะ อันนี้คือเวลาการขายตู้นะครับแล้วก็ข่าวที่สองคือตอนนี้ Story Chapter ที่สามนะครับมีการเพิ่มเข้าใหม่แล้วนะครับหลังจากที่ค้างแค่เท่าไหร่วะสามทับแปดใช่ไหมตอนนี้ก็เพิ่มเป็นสามทับสิบหกแล้วนะครับก็เพิ่มทั้งระดับอ่า normal ฮะแล้วก็ extra เลยนะครับก็ใครที่ต้องการเพชรแบบด่วนๆนะครับก็ไปเล่นกันได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ Story Chapter ที่สามก็เพิ่มแล้วแต่แต่แต่ตามที่บอกแล้ว Story Chapter ที่สามนะครับเพิ่มแค่ถึงสามทับสิบหกเด้อนะครับก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเออมันมีอัพเพิ่มก็เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตในตู้ไออัปเดตนะอัปเดตในชุมชนของผมแล้วกัน นะครับผมเนาะอ่ะแน่นอนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเฮ้ยเล่นพันอ่ะแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปนี้กันนะผมถ้าแน่นอนนะครับว่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะผมเพิ่มเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยละกันนะครับผมเนาะแล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยละกันเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราเองนะครับผมเนาะแต่ผมเข้าใจแหละว่าทำไมถึงคนดูมันน้อยเพราะว่าด้วยความที่ว่า ก็รู้ก็อยู่นะครับว่าเกมมันยังไง ก็เลยรู้กันอยู่นะครับว่าสถานะเกมตัวเนี้ยมันเป็นไงซึ่งไอการที่ดูคนคนดูน้อยผมไม่แปลกใจเลยตอนแรกผมคิดว่าไอ้คนเขาทำไมไม่ดูว่าแต่ผมคิดในแง่หนึ่งโอเคก็ก็สงสัยอยู่ว่าทำไมคนดูน้อยนั่นแหละมันเป็นที่คนเล่นแหละ <laughs> เพราะว่าเพราะเรารู้อยู่นะครับว่าเกมสถานะตอนเนี้ยมันเป็นยังไง นะครับผมเนาะแล้วก็แน่นอนคำเตือนนะครับถ้าเกิดคลิปนี้นะครับมีการพูดลิ้นพัน กระดกระแดะมีการติดสตันระหว่างพูดหรือว่าหายใจดังกราบขออภัยท่านผู้ชมด้วยกันนะครับผมเนาะอ่ะความสามารถผมคงไม่ต้องพูดนะเพราะว่าความสามารถผมบอกตั้งแต่ตอนที่ผมเปิด step แรกแล้วนะครับก็ความสามารถอ่านเอาเองนะครับอ่ะโอเคมา เราจะเปิดอีกในสาม สอง หนึ่ง จูจันไม่เกรงใจใคร มา เราใช้คาถาเดิมดิมันจะมันจะได้ผลไหม เพราะว่าจำได้ว่าไอ้ตอนไอ้ตอนที่ผมเปิดตู้ ability part ที่สองไงผมก็ใช้คาถานี้นะดูดันไม่เกรงใจใคร เออดูดิมันจะออกไหม มึงอ่ะ อัน New Challenger ครับมา ต้องต้องลุ้นที่สีดาบกับ damage ดาบต้องเป็นสีทองถ้าเกิดเป็นสีฟ้า ต้องลุ้นที่สวิตต้องลุ้นที่อ่าต้องลุ้นที่สวิตสวิตเออต้องต้องลุ้นสวิต ไอ้เหี้ยดาบไม่มีสีไอ้เหี้ยกูเกลือ เอาจริงๆปะดับวัน Variant Showdown เกมแม่ง rate ยิ่งเหี้ยเข้าไปใหญ่เลยอ่ะ โอ้โห นี่กูอุตส่าห์เปิดแบบเต็มใจเนี่ยลุงนี้ไม่น่าเปิดเลยอ่ะ rate กาชาเหี้ยมากดูดิ คือตู้ธรรมดาออกง่ายออกดีนะแต่พอ limited แม่งสอเสือออกยาก อ๋อ โอ้ยได้บีที่ใบใหม่แล้วนะ แรงอ่ะ โอเคนั่นก็ไปละแม่งเซ็งว่ะ เกยยะกู นั่นแหละครับเกมดีก็แบบนี้เนี่ย ควรให้หนึ่งดาว ไม่สิศูนย์ดาวเลยต่างหาก <laughs> เกมดีๆแบบนี้นะครับควรให้หนึ่งดาวด่วนๆเลยทุกผู้ชมผมบอกเลยเกมมันค่อนข้างดีมากแม้กระทั่งกาชาที่แบบดีดีดีมากๆเลยดีแบบกูอยากจะตายสัตว์โอเคไปแล้วบาย แม่ง
祈って精一杯頑張ったってなかかぬ個性ネット性聞きたくなよ。